วันนี้แอมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง สิบ สิ่งที่พ่อแม่ไม่สอนลูกไม่ได้นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่เบสิกมากๆ นั่นก็คือเรื่องของการสวัสดีนะคะ ก็คือสวัสดีผู้ที่มีอายุมากกว่า อันนี้แอมจะสอนลูกเลย เพราะว่าโดยส่วนตัวแอมเป็นคนชอบเด็กที่เวลาผ่านมาเจอแอมอะเขาเห็นแอมแล้วเขายกมือขึ้นสวัสดีโดยอัตโนมัติ คือผ่านมาแล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณนะ คือมันรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่ารัก แล้วก็คุณพ่อคุณแม่จะต้องสอนเขามาอย่างดีแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่แอมจะเน้นสอนลูกก็คือเรื่องของการทำความเคารพผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งจะต้องขาดไม่ได้เลย อีกเรื่องที่สอนก็คือเรื่องของการกล่าวขอบคุณ จะบอกลูกเสมอว่าเวลามีใครทำอะไรให้เนี่ยต้องขอบคุณ ต้องพูดขอบคุณให้เป็นนิสัย ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะคนเหล่านั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้เราก็ได้ เช่น หยิบของมาให้ เขาไม่จำเป็นต้องทำให้เราก็ได้ แต่ว่าเขามีน้ำใจทำให้เรา เราก็ต้องรู้จักขอบคุณ อันนี้แอมก็จะบอกลูกเหมือนกันว่า ใครทำอะไรให้ต้องเอ่ยขอบคุณ ไม่ว่าคนคนนั้นจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเราก็ตามนะคะ อีกเรื่องก็คือเรื่องของการกล่าวคำขอโทษค่ะ เวลาที่เราทำให้ใครรู้สึกแย่เนาะ ทำให้ใครโมโห หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นต้นเหตุของความผิดนั้น เราก็ควรที่จะพูดขอโทษ คือต้องตระหนักก่อนว่าฉันทำอะไรลงไป มองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล โอเค เหตุมาอย่างนี้ ผลเป็นอย่างนั้น และสรุปคือใครผิด โอเค ถ้าฉันผิด ฉันขอโทษ เรื่องนี้แอมสอนลูกประจำนะคะ ขอบคุณ ขอโทษ เป็นเรื่องเบสิกมากๆที่ครอบครัวเราจะทำกัน มันจะพูดติดปากออกมาเองนะคะ โดยอัตโนมัติ มันก็เริ่มจากการที่เราเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกก่อน ขอบคุณสามี ขอโทษสามี สามีก็ทำเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเรื่องปกติในครอบครัว พยายามเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกในเรื่องนี้ แล้วลูกจะทำเองโดยอัตโนมัตินะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของการแสดงความรักค่ะ คือถ้าเราอยากจะแสดงความรักกับใคร อยากจะทำให้ใครรู้ว่าเรารู้สึกห่วงใย เราก็แสดงให้เขาเห็น ไม่ต้องปิดบัง ที่บ้านแอมเนี่ยเราจะกอดกันเป็นประจำ เราจะหอม เราจะบอกรักกันประจำ มันก็เลยกลายเป็นว่าเออ อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกจะได้ซึมซับเรียนรู้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอบอุ่นด้วย รู้สึกถึงความอบอุ่นของครอบครัว รู้สึกมั่นคงและมั่นใจในคำว่าครอบครัวนะคะ ซึ่งความจริงแล้วคำว่าครอบครัวเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีครบพ่อแม่ลูกเนาะ อันนี้แอมพูดในบริบทของแอมคือเรามีพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ไม่ได้มีคุณพ่ออยู่ตรงนั้น อาจจะมีแค่เรา ก็คือคุณแม่แล้วก็ลูก เราก็สามารถที่จะแสดงความรักต่อลูก แสดงความรักต่อกันได้ ทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ลูกก็จะรู้สึกว่าอบอุ่นมั่นคง แล้วก็ปลอดภัย ไม่ได้รู้สึกขาดสิ่งใดเลยนะคะ อีกข้อคืออย่ากลัวที่จะเป็นคนไม่ฉลาด สงสัยอะไรให้เอ่ยปากถามเสมอนะคะ แอมจะบอกกับลูกเลยนะคะ บนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้ทุกเรื่อง แม้แต่แม่เองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ถ้าเกิดว่าแม่สงสัยเรื่องไหน แม่ก็จะเอ่ยปากถามคนอื่นทันที ลูกก็เช่นกัน ลูกก็ควรที่จะไม่ต้องเก็บความรู้สึกที่ว่าถ้าเราถามแล้วเราจะกลายเป็นคนดูไม่ฉลาดหรือเปล่า หรือว่าเราจะดูแบบดูแย่ในสายตาคนอื่นหรือเปล่า ไม่เป็นไร ไม่มีใครฉลาดไปซะทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าสงสัยอะไรให้เอ่ยปากถามทันทีนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจ ในเรื่องต่างๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ รวมถึงเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันเนาะ ถ้าเรารู้สึกสงสัยว่าคนนั้นไม่พอใจเราไหม คนนั้นเขาเกิดอะไรขึ้นกับเรา รู้สึกยังไงกับเราหรือเปล่า สามารถสอบถามได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อเราจะได้แก้ไขตัวเราเองด้วยนะคะ อีกเรื่องก็คือถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ยให้ขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าในความเป็นเด็กเนาะศักยภาพของเขาเขาอาจจะทำอะไรได้ไม่ดีพอหรือทำได้ไม่เต็มที่ เช่นจะเปิดตู้เย็นหยิบขวดน้ำเปิดฝาขวดน้ำทำไม่ได้ หรือใดๆก็ตามในชีวิตประจำวันเขาอะค่ะ ก็คือบอกกับเขาว่าสามารถขอความช่วยเหลือได้ มันไม่มีใครเก่งทุกเรื่อง แน่นอนว่าย้อนกลับไปคือก็ไม่มีใครฉลาดทุกเรื่องเหมือนกัน ถ้าสงสัยให้เอ่ยปากถาม ถ้าทำอะไรไม่ได้ ให้ขอความช่วยเหลือ นี่เป็นเรื่องเบสิกที่เราจะต้องบอกลูกนะคะ อีกข้อก็คือถ้าเห็นสิ่งผิดหรือรู้สึกว่าสิ่งนั้นทำแล้วมันไม่ปกติ มันจะต้องส่งผลเสียต่อคนอื่น ทำให้ข้าวของพัง หรือว่าทำให้เราเจ็บตัวนะคะ สามารถเลือกที่จะไม่ทำได้ คนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทำหรือไม่ทำสิ่งใดก็ตาม เมื่อเรารู้ว่าสิ่งนั้นทำแล้วมันไม่ดี ก็ขอให้ไม่ต้องทำเลย อันนี้ดีที่สุด อันนี้ก็จะบอกกับลูกว่าใช้เหตุผลในการคิดวิเคราะห์ให้ดี สิ่งไหนทำได้ สิ่งไหนทำไม่ได้ข้อต่อมานะคะ มันก็ต่อจากข้อที่แล้วแหละค่ะ ก็คือแน่นอนว่าคนเรามันก็สามารถที่จะเลือกเดินทางผิดได้เนาะ หรือว่าสามารถทำผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นก็จะบอกลูกเสมอว่าถ้าลูกทำผิดพลาด ให้บอกตัวเองว่าคนเราสามารถแก้ไข ปรับปรุงตัวและเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ความผิดพลาดมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะคะ ถ้ารู้ว่าทำผิดก็แก้ไขนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ อันนี้แอมก็จะบอกลูกเหมือนกัน ถึงเด็กๆจะยังเล็กนะ แต่แอมก็จะสอนสิ่งนี้กับลูกตั้งแต่เขาเป็นเด็กเหมือนกัน เพราะแอมรู้สึกว่าการสอนด้วยเหตุและผลมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อีกเรื่องก็คือถ้าลูกรู้สึกว่าอยากร้องไห้ไม่ไหวแล้ว ก็ร้องมันออกมา เพราะความรู้สึกของคนเราอะค่ะ มันต้องแสดงออกมาซื่อๆเนาะ สุขก็ยิ้ม เสียใจก็ร้องไห้ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์จะไปเก็บกดมันไว้ทำไม สำหรับลูกชายแอมก็บอกเหมือนกันว่าเออถ้าเขาอยากร้องไห้ก็ร้องนะ เออถ้าเครียดก็ร้องไห้นะลูก ถ้าอยากร้องก็ร้อง เจ็บก็ร้อง เจ็บก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บ แล้วก็บอกกับลูกว่าอย่าร้องอย่าร้อง ไม่ใช่ เจ็บคือเจ็บ เจ็บคือร้องไห้ได้ ไม่ผิดนะคะ ข้อสุดท้ายนี่สำคัญมาก แอมจะบอกลูกเสมอเลยว่าพ่อกับแม่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอ ถ้าวันไหนที่ลูกโตไปแล้ว แล้วลูกรู้สึกว่าลูกมืดบอด อับจนหนทาง ไม่รู้จะพึ่งใคร ขอให้นึกถึงพ่อแม่แล้วกลับมาบ้าน เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างลูกเสมอ ไม่ว่าลูกจะไม่เหลือใครจำไว้ว่าลูกจะมีพ่อแม่อยู่เสมอ และนี่ก็คือ สิบ ข้อสั้นๆที่แอมบอก แล้วก็สอนลูกตั้งแต่เขายังเล็กๆนะคะ ซึ่งก็ผลลัพธ์ที่ได้แอมก็รู้สึกว่าเออ ลูกแอมก็เป็นเด็กที่น่ารัก มีมารยาทนะคะ แล้วก็มันไม่ได้ยืนยันจากตัวเราเองด้วยนะว่าเรามองลูก แต่มันเป็นการที่คนอื่นเขาเห็นลูกของเราแล้วเขาสะท้อนกลับมาว่าเออเด็กสองคนนี้เขาเป็นเด็กที่น่ารัก เขาเป็นเด็กที่คุยรู้เรื่อง แล้วเขาเป็นเด็กที่มีเหตุผลนะคะ สุดท้ายนี้แอมก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากข้อมูลนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามแอมและลูกหมุนรอบตัวค่ะ